โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่แยกปทุมวันนะ ที่ทุกคนได้เห็นไปเมื่อกี้ แต่ว่าจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย คือตรงไหนอะคะพลอย
ตอนนี้ที่เรายืนกันตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า สกายวอล์กวันสยามค่ะ
ซึ่งสกายวอล์กวันสยามเนี่ย เป็นทางเดินที่เชื่อมไปยังสถานที่สำคัญของย่านสยามนะ อย่าง MBK Center หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร แล้วก็สยาม Discovery ที่อยู่ฝั่งนั้นนะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็กำลังจะกลายเป็นเซ็นทรัลสยาม แล้วก็อันนี้อาจจะมีน้อยคนที่รู้นะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถูกเปิดใช้เมื่อปี 2560 ที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางกทมนะ แล้วก็ระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพเนี่ยพบว่าสะพานลอยเดิมเนี่ยมันทั้งแคบแล้วก็เก่ามาก ก็เลยให้มีการปรับปรุงมาตั้งแต่ปี 2559 นะ
โดยสกายวอล์กวันสยามนะคะ ก็ถูกสร้างมาเพื่อที่ผู้คนเนี่ยเขาจะได้เดินข้ามถนนตรงทางแยกปทุมวันได้อย่างสะดวกขึ้น แล้วก็ช่วยลดปัญหาการจราจรที่ติดขัด แล้วก็อุบัติเหตุด้วยค่ะ
โดยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถูกออกแบบด้วยแนวคิดอารยสถาปัตย์นะ หรือว่าที่เรียกว่า Universal Design นะ ที่โดดเด่นแล้วก็มีจุดมุ่งหมายสำคัญสำหรับคนทั่วโลกในฐานะ Art District นะ แล้วก็ยังเพื่อการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุ ผู้ทุพพลภาพ แล้วก็ประชาชนทั่วไป เนื่องจากพื้นที่โดยรอบเนี่ยมักจะมีการจัดอีเวนต์รวมทั้งกิจกรรมสังคมบ่อยครั้ง
แล้วสกายวอล์กวันสยามเนี่ยทำไมมันต้องออกแบบเป็นสีเขียวด้วยทำไมมันต้องเป็นรูปทรงแบบนี้ด้วย
คือจริงๆต้องบอกก่อนนะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากไฮไลน์ในนิวยอร์ก
โอ้
ไปไกลถึงนิวยอร์ก มันเป็นการออกแบบที่ต้องการคุมทางเดินด้วย Art Abstract นะ ถ้าสมมติว่าเรามองตรงนี้จากมุมด้านบนเนี่ย มันจะเป็นสระบัวนะพลอย รู้ป่ะว่าตรงเนี้ยคือสระบัวนะ
จริงด้วย
เออ มันจะสะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเดิมมันชื่อ อย่าเรียกว่าเดิมเลย ตอนนี้ก็ยังชื่อนี้อยู่ก็คือปทุมวัน พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสระบัวขนาดใหญ่ที่สุดของกรุงเทพอะนะ
ช่วงสาระน่ารู้
สะพานแยกปทุมวันหรือวันสยามสกายวอล์คใช้งบประมาณก่อสร้างจากเอกชนราวๆ
300 ล้านบาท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 
ใช้เวลาก่อสร้างประมาณ 1 ปีครึ่ง จากแบบนี้ เป็นแบบนี้ กลุ่มพันธมิตรสยามได้กล่าวว่านี่เป็นการคืนกำไรให้แก่สังคม โดยหลังจากนี้จะมอบให้ทาง กทม.เป็นผู้ดูแลต่อไป หอศิลป์ยังได้ร่วมมือจัดงานแสดงศิลปะกลางแจ้ง จากศิลปินไทยและศิลปินชาวต่างชาติ เพื่อเสริมสร้างแนวความคิดสร้างสรรค์และเสริมทัศนียภาพที่สวยงามให้บริเวณพื้นที่สะพาน และสะพานปทุมวันได้เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการครั้งแรก เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม พ.ศ. 2560
และต่อไปนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปสอบถามผู้คนที่มาใช้งานบริเวณสกายวอล์กวันสยามกัน
โอเค
ไปดูกัน โอเคค่ะ ก็ช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะว่าชื่ออะไรอายุอะไร
ธีรพลครับ ธีรพล
ค่ะทำอาชีพอะไรคะ
อ๋อผมตอนนี้จิตอาสา
อ๋อ
ทั่วไปก็
แล้วก็เหมือนคุณลุงเนี่ยใช้พื้นที่บริเวณนี้บ่อยมากไหมคะ
อ๋อครับ บ่อยครับตลอดเลยตลอดเพราะว่าเราทำงานดูแลอยู่แถวนี้
อ๋อบ่อย อ๋อ แล้วจากที่ใช้งานมาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีที่เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างไหมคะ
อ๋อมันส่วนมากถ้าพูดตรงๆนะมันก็ ถ้าพูดผลประโยชน์มันก็จะมีผลประโยชน์ดีเพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่มีสกายวอล์กบางทีแขกเข้าห้างนี่อาจจะไม่อยากมา
ค่ะ อ่า
เพราะว่าตอนนี้มันมีเชื่อมกันเลยมันก็อาจจะเข้านี่ทะลุนี่ก็เลยผลประโยชน์
อ๋อก็คือเดินทางสะดวกใช่ไหมคะ เพราะมันทะลุกันหมดเลยใช่
เดิน ทางสะดวกแล้วก็คนก็ช้อปปิ้งพวก ห้างก็มีผลประโยชน์เยอะ
มีข้อเสียอะไรที่อยากให้ปรับปรุงอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็เสียมันก็มีบ้างครับเพราะว่าทุกจุดมันก็ต้องมีมันก็มีปัญหาบ้างแต่ก็เขาก็แก้ไขเพราะว่าเขาจะมีเจ้าหน้าที่ทุกจุดลงอย่างห้าง
ค่ะ
Discovery มีอะไรมีงานอะไรกิจกรรมอะไรเขาก็จะมีออกมาดูแลกัน ซึ่งกันครับ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยค่ะ โอเคค่ะ น้องชื่ออะไรอยู่มอะไรคะ
ชื่อเบนอยู่ม.5 ค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรคะ
สตรีวัดระฆังค่ะ
ปกติมาใช้งานสกายวอล์กวันสยามที่นี่บ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยค่ะ
แล้วจากที่เรามาใช้เนี่ย เรารู้สึกว่ามันมีตรงไหนที่สวยหรือว่าตรงไหนที่เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคบ้างไหมคะ
รู้สึกว่าสวยค่ะ แต่ว่ามันยังแบบมีจุดที่ร้อนเยอะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีอะไรอยากให้ปรับปรุงเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ โอเคพี่ชื่ออะไรอะคะ
ชื่อทาค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
24
ปกติมาที่นี่บ่อยไหมคะ
ไม่ค่อยได้มาค่ะอันนี้มาทำงานก็เลยผ่านมา
อ๋อ แล้วจากที่มาวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีตรงไหนที่เรารู้สึกชอบหรือว่าไม่ชอบตรงไหนไหมคะ
สกายวอล์กนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าก็ชอบที่มันแบบเชื่อมต่อหลายที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องแบบไปข้ามถนนข้ามไปข้ามมาคือข้างล่างอ่ะรถเยอะมาก
ค่ะ
แบบคือถ้าข้ามข้างล่างเนี่ย
อันตราย
อันตรายสุดๆคือไม่อยากข้ามด้วยซ้ำ
ก็ อาจจะเสียวนิดหน่อย
ใช่ก็ดีนะมันเชื่อมแบบเหมือนเชื่อม
เชื่อมแต่ละที่ใช่ไหมคะใช่ใช่
เออแต่ละที่อ่ะแบบที่ที่คนเขาชอบมากันแบบมันเป็นแหล่งแบบชุมชนทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่แล้วมีตรงไหนที่แบบอยากให้ปรับปรุงหรือว่าพัฒนาอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เราว่ามันแอบร้อน
อ่า
มากๆมันร้อนมากๆเลยแต่ว่าเขาก็ใช้ข้ามไปข้ามมาเนาะแล้วก็เหมือนคือเขาอาจจะชอบตั้งพวก งานศิลปะอะไรเงี้ยบางทีถ้า อาจจะมีมุมเพื่อให้คนแบบคือมันจะมีช่วงเวลาที่คนข้ามเยอะมาก
อ่าแบบช่วงชุลมุนนิดนึง
ใช่อาจจะต้องจัดระเบียบหรือว่าแบบเน้นให้มันแบบ
เป็นระเบียบเป็น
เป็นระเบียบกว่านี้ใช่เพื่อให้คนเขาใช้งานได้แบบมากขึ้นแต่ว่า
นิดนึง
ก็โอเคแบบเราชอบอย่างหนึ่งคือเรื่องที่เขาเอาแบบของพวกเนี้ยมาตกแต่งเนี่ยแหละแต่ว่าก็ต้องดูว่า
อ๋อ
มันอำนวยความสะดวกแค่ไหน
อ่าโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใช่
จากการค้นคว้าหาข้อมูล สัมภาษณ์ผู้ที่มาใช้งานพื้นที่บริเวณนี้ พบว่าพื้นที่นี้มีขนส่งสาธารณะที่หลากหลายสัญจรผ่านไปมา รวมถึงรถส่วนบุคคล การที่มีสกายวอล์ควันสยาม ถือเป็นการอำนวยความสะดวกสำหรับคนเดินเท้า อีกทั้งยังช่วยให้ประชาชนเข้าถึงพื้นที่บริเวณโดยรอบได้ง่ายขึ้น เช่น ห้างสรรพสินค้า หอศิลป์ และเป็นจุดแลนด์มาร์คสำหรับชาวต่างชาติในการถ่ายรูปเช็คอินกับข้อความแบงค็อกบนราง BTS ที่บริเวณพื้นที่บนสกายวอล์ควันสยาม ถือเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวและเพิ่มรายได้ให้กับประเทศ
ในส่วนของการออกแบบเชิงสถาปัตยกรรมของพื้นที่แห่งนี้ ยกตัวอย่างเช่น 1. ด้านความงาม มีการใช้รูปทรงกลมและโทนสีที่ไปในทิศทางเดียวกัน สื่อถึงความเป็นสระบัวที่มีมาแต่เดิมในพื้นที่ 2. การออกแบบเพื่อการเข้าถึง หรืออารยสถาปัตย์ คือการใช้งานเข้าถึงบุคคลประชาชนทุกรูปแบบ 3. ด้านโครงสร้างที่มีความแข็งแรง มั่นคง วัสดุมีความเหมาะสมที่จะสามารถรองรับน้ำหนักได้ 4. ด้านการออกแบบให้เข้ากับบริบท สะท้อนถึงความทันสมัยของย่านเศรษฐกิจ และความเป็นศูนย์กลางด้านการค้าของกรุงเทพ 5. ด้านฟังก์ชันการใช้งาน การออกแบบทางเดินเท้าที่เชื่อมต่อพื้นที่ต่างๆโดยรอบอย่างไร้รอยต่อ เป็นต้น
สำหรับแนวทางการพัฒนานะคะ ก็ควรจะปรับปรุงในด้านอารยสถาปัตย์โดยการเพิ่ม Braille Box สำหรับผู้ที่พิการทางสายตา แล้วก็ลิฟท์ที่เชื่อมต่อกับสกายวอล์กโดยตรงสำหรับผู้ที่ต้องใช้วีลแชร์หรือว่าร่างกายเนี่ยไม่เอื้ออำนวย เพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นอารยสถาปัตย์มากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังสามารถเพิ่มลูกเล่นให้กับป้ายกรุงเทพที่เป็นจุดถ่ายรูปเช็คอิน โดยนำสิ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยณเวลานั้นๆ เช่นฮิปโปหมูเด้ง เสือเอวา น้องหมีเนย หรือว่าจะตามเทศกาลต่างๆ เพื่อดึงดูดแล้วก็ให้เป็นที่สนใจอยู่ตลอดเวลาค่ะ ในวันนี้เนี่ยวันสยามเนี่ยก็ถือเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งที่ช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดี แล้วก็ยังตอกย้ำถึงความเป็นเมืองอารยสถาปัตย์อีกด้วย
จุดนี้เนี่ยก็ได้กลายเป็นต้นแบบของลานทางเชื่อมเมืองหลวงที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยนะทั้งด้านความงามแล้วก็ด้านประโยชน์การใช้งาน
โอ้
แล้วก็ยังเป็นพื้นที่ที่เรียกได้ว่าเป็นโหนดสำคัญของกรุงเทพมหานครนะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งเนี่ยว่าเป็นสถานที่ที่มีการรวมตัวของผู้คนแล้วก็กิจกรรมอย่างหนาแน่นด้วย